สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรทีเด็ดนะครับผมล่างชุดเดียวนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่นะครับอีกสูตรหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะครับซึ่งสูตร2ตัวล่างชุดเดียวเนี่ยนะครับ เมื่อวานก็ลงไปให้1สูตรแล้วนะครับสูตรนี้จะเป็นสูตรที่2นะครับ เผื่อท่านใดสนใจอยากจะได้เอาไว้เป็นแนวทางก็สามารถเข้ามารับชมได้นะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ตัวเลขมันจะออกตัวไหนไม่มีใครทราบนะครับ อยู่ที่ใครชอบสูตรไหนเลือกเอานะครับ สูตร2ตัวล่างชุดเดียวนะครับในสูตรที่1ที่ผมลงให้ไปเมื่อวานนะเดี๋ยวผมจะลองเปิดย้อนให้ดูนะครับ ก็คือ ชุด07นะครับนี่07ก็เป็นสูตรใหม่นะครับนี่สูตรนี้ก็สูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกลงไปเมื่อวานนะครับสูตร2ตัวล่างชุดเดียว ที่ได้07นะครับ ซึ่ง07นะครับก็จะอยู่ในสูตรมาครบ2ตัวล่างที่ลงไปเมื่อสักครู่นะครับนี่นะครับ สูตรมาครบ2ตัวล่างนะครับก็จะมี0770อยู่ในนี้นะครับ และ วันนี้ก็จะมีสูตรทีเด็ด ล่างชุดเดียวอีกสูตรหนึ่งนะครับ ซึ่งจะอยู่ในสูตรมาครบ2ตัวล่าง สูตรนี้เหมือนกันนะครับดังนั้นจะเป็นตัวเลขไหนมาดูวิธีการคำนวณนะครับ สูตรที่1นะครับจะเป็นสูตรหลัก10ล่างตัวเดียวนะครับย้ำว่าเป็นสูตรใหม่นะครับ ใช้หลักพันบวกกัน2ครั้งนะครับบวกหลัก10บน2ครั้งบวกหลักหน่วยบน2ครั้งนะครับบวก10หน้าครั้งที่1บวกร้อยหน้าครั้งที่2บวก10ท้ายครั้งที่1 2ครั้งบวก10ท้ายครั้งที่2บวก3คงที่ได้เลขเด่นเลขเดียวมาในตำแหน่ง10ล่างนะครับ สูตรที่2นะใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักร้อยบนบวกหลัก10บน2ครั้งบวกหลักหน่วยบนนะบวกหลัก10ล่างบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งบวก10ท้ายครั้งที่1บวกร้อยท้ายครั้งที่2บวกหน่วยท้ายครั้งที่2บวก4คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวเหมือนกันนะครับอันนี้สูตรหลักหน่วยนะครับสูตรแรกบวก3สูตรที่2บวก4นะครับ มาดูสถิติย้อนหลังงวดแรกที่ทำให้ดูนะครับ สูตรงวดแรกได้เลข4กับเลข4นะครับก็ผลรางวัลออก44นะครับ นี่ก็ถูกทั้ง2สูตรนะครับเข้าเป็นงวดแรก ก็ได้ชุดเดียวไม่ต้องกลับนะครับเป็นชุดตรงนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้6กับ3ออก6 3นะครับ ก็ถูกเป็นงวดที่2นะครับ หลัก10เลข6หลักหน่วยเลข3เป็นชุดตรงๆนะไม่ต้องกลับนะครับ งวดถัดมานะครับสูตรที่1นี้ได้เลข1สูตรที่2ได้เลข4ก็ออก14นะครับก็ถูกเป็นงวดที่3นะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้เลข 9 กับเลข 1 ผลรางวัลออก 91 นะครับ ก็ถูกนะครับ ก็เข้าเป็นงวดที่ 4 งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้เลข 8 กับเลข 5 นะครับ ได้ชุดเดียวคือ 85 ผลรางวัลออก 85 นะครับ ก็เข้าทั้ง 2 สูตรนะครับ ชุดเดียวเท่านั้นนะครับ วัดใจกันไปเลยนะครับ ถูกคือถูกไม่ถูกเข้าไปแก้ตัวใหม่นะครับ งวดถัดมานะครับ คำนวณได้ 8 กับ 9 นะครับ ออก 89 นะครับ ก็เข้านะครับนี่ชุดเดียวเลยนะครับ แล้วก็งวดล่าสุดนะครับ ที่เพิ่งผ่านไปนะครับ สูตรที่1เนี่ยหลัก 10 ล่างได้เลข 6 สูตรหลักหน่วยล่างได้เลข 1นะครับ ได้ชุดเดียวคือ 61 ผลรางวัลออก 61 นะครับ ก็ถูกทั้ง 2 สูตรนะครับ ตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ ชุดเดียวเท่านั้นนะครับ สูตรนี้สถิติเข้ามา 1 2 3 4 5 6 7 7 งวดรวดนะครับ เท่ากันกับสูตร 07 เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาคำนวณแนวทางงวดใหม่นะครับ ในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ ว่าทีเด็ดล่างชุดเดียวที่ผมนำมาฝากเนี่ยนะครับ มันจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ สูตรจะใช้หลักพันบวกกัน 2 ครั้งนี่คือสูตรหลัก 10 ล่างนะครับ5บวก5ได้ 10 บวกหลัก 10 บน 2 ครั้ง 7 7 14 บวกหลักหน่วยบน 2 ครั้ง 9 9 18 บวกหลัก 10 หน้าครั้งที่ 1 เลข 2 บวกร้อยหน้าครั้งที่ 2 เลข 9 บวกหลัก 10 ท้ายครั้งที่ 1 2 ครั้งนะครับ 9 9 18 สูตรจะบวกหลัก 10 ท้ายครั้งที่ 2 เลข 3 และบวกเลข 3 คงที่นะครับ บวก 3 คงที่ 10 บวก 14 เป็น 24 24 บวก 8 32 32 ก็ 42 42 บวก 2 44 44 มาบวกอีก 9 53 53 มาบวกอีก 8 61 61 เป็น 71 71 บวก 3 74 74 บวก 3 77 นะครับ ได้ 77 ดังนั้นเราจะได้เลข 7 เป็นตัวเด่นตัวเดียวในหลัก 10 ล่างในสูตรที่ 1 นะครับ ได้เลข 7มาดูหลักหน่วยในสูตรที่ 2 นะครับ หลักหน่วยในสูตรที่ 2 จะใช้หลักแสนเลข 1 บวกหลักหมื่นเลข 0 บวกหลักร้อยบนเลข 9 บวกหลัก 10 บน 2 ครั้ง 7 7 14 บวกหลักหน่วยบนเลข 9 บวกหลัก 10 ล่างเลข 6 บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่ 2 2 ครั้งนะครับ1บวก1เนี่ยจะได้ 2 บวก 10 หน้าบวก 10 ท้ายนะครับนี่บวกหลัก 10 ท้ายครั้งที่ 1 เลข 9 แล้วบวกร้อยท้ายครั้งที่2เลข6บวกหน่วยท้ายครั้งที่2เลข5ตำแหน่งสุดท้ายสูตรนี้จะบวก4สูตรแรกบวก3สูตรที่2จะบวก4นะครับ บวก4คงที่ มารวมแต้มว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ1ในบวก9ได้10 10บวก14เป็น24 24บวก9ได้33 33บวก6 39 39 40 41นะครับ41บวก9 50 50บวก6 56 56นะครับมาบวกอีก5 61 61บวก4 65นะครับ ดังนั้นเราจะได้เลข5เป็นตัวเด่น ในตำแหน่งหลักหน่วยล่างในสูตรที่2นะครับ ดังนั้นเราจะได้2ตัวล่างชุดเดียว นะครับทีเด็ด นะครับ ผมใส่ไว้เลยนะเดี๋ยวผม ทีเด็ด2ตัวล่างชุดเดียวตรงๆนะครับ ในงวดวันที่1กุมภาพันธ์นะครับในสูตรที่2คำนวณได้75นะครับดังนั้น75มันก็จะมีติดอยู่ในสูตรมาครบ2ตัวล่างที่ผมลงให้ไปเมื่อสักครู่นะครับนี่75นะครับ ก็ไม่รู้จะออกตัวไหนนะครับ07ก็มีนะครับนี่อันนี้07นะครับสูตร2ตัวล่างชุดเดียวเหมือนกันนะครับ อันนี้2ตัวล่างชุดเดียวที่ลงไปเมื่อวานนะครับได้07ก็อยู่ในสูตรมาครบ2ตัวล่างเหมือนกันนะ7007นะครับสูตรที่เด็ด นะครับสูตรที่เด็ด จะได้75นะครับ จะได้75ก็มีอยู่ในนี้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นมันจะมาชุดไหนท่านผู้ชมก็ เลือกเอาตามใจชอบนะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะมีนะครับมันน่าจะมีนะครับไม่ชุดใดก็ชุดหนึ่งนี่แหละที่ผมลงให้นี่นะมันน่าจะมาในเลขท้าย2ตัวล่างงวดนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูถ้าชอบค่อยนำไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ถ้าไม่ชอบ2ชุดที่ผมลงให้ก็เลื่อนผ่านนะครับผมอาจจะต้องไปหาเองหรือจับเองนะครับเพราะว่าสูตรแนวทางในช่อง YouTube ก็มีแนวทางของหลายช่องอยู่นะครับอาจจะมีแนวทางที่แตกต่างกันไปนะครับดังนั้นท่านผู้ชมก็เลือกเอานะครับว่าชอบชุดไหนชอบสูตรไหนนะครับ แล้วค่อยไปวัดกันในวันที่1กุมภาพันธ์นะครับว่าตัวเลขไหนมันจะเข้านะครับ ผมชอบตัวไหนผมก็บอกไปตัวนั้นนะครับ และ 07 แล้วก็ 75เนี่ยนะครับ มันอยู่ในสูตร2ตัวล่าง9ชุดตรง ที่เข้าในงวดก่อนทั้ง2ชุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดย้อนให้ดูนะครับ 2ตัวล่าง9ชุดตรงๆนะครับที่เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับที่เข้า61นะครับ ที่เข้า61ในงวดนี้หลัก10คือ790หลักหน่วยคือ567มี75 76 77 95 96 97 05 06 07นะครับ07หาลงแล้วนะชุดเดียวเห็นไหมครับ07ก็คือ2ตัวล่างชุดเดียวที่ลงให้นั่นเองนะครับ นี่นะครับ2ตัวล่างชุดเดียวนะ07นะครับ2ตัวล่างชุดเดียว07ก็คือชุดนี้นะครับที่ขีดเส้นใต้2เส้นนะครับ ส่วนชุดทีเด็ดนะครับชุดทีเด็ดล่างชุดเดียวนะครับ จะได้ชุด75นะครับ75ก็จะอยู่ในชุดแรกเลยที่ผมขีดเส้นใต้ไว้ เป็นชุด ที่2นะที่มี2ตัวเน้นเนี่ยคือ75กับ07ซึ่งได้แต้ม2กับแต้ม7นะครับ เพราะว่าแต้มรวมมันได้2กับ7นะครับมันได้2กับ7มันน่าจะ เป็นตัวใดตัวหนึ่งนะครับ นี่แต้มรวม2ตัวล่าง จะมีแต้ม2กับแต้ม7นะครับจะมีแต้ม2กับแต้ม7ดังนั้นท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับถ้าชอบค่อยนำไปเป็นแนวทางซื้อสลากนะครับถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านและอย่างที่ผมบอกนะครับไม่มีใครรู้นะตัวไหนมันจะออกเนี่ยนะครับ คือชอบก็ต้องตัดสินใจเอาเองเลยนะครับ วันที่1กุมภาพันธ์ถึงจะรู้คำตอบนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับ2ตัวล่าง ชุดเดียวทั้ง2สูตรนะครับ มีสูตรครบ ทุกสูตรนะครับ ที่เหลือก็จะเป็น2ตัวบนนะครับคราวนี้เราจะขึ้นไปเลขท้าย2ตัวบน3ตัวบนกันนะครับในคลิปหน้านะครับ ดังนั้นถ้าท่านผู้ชมชอบแนวทางสูตรคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลสูตรใหม่ๆนะครับสูตรใหม่ๆนี่ผมก็ลงให้ทุกวันนะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ